ประเด็นคือไอ้คำว่าย้อมแมวหรืออะไรเงี้ยมันจะไม่มีคำนี้ถ้าเขาขายรถที่ชนหรือคว่ำในราคาที่ถูกต้องถูกราคาเหมาะสม ไม่ใช่ขายในราคาที่เป็นราคารถสวยมันไม่สามารถเอารถชนหนักกับรถสวยมาขายในราคาเดียวกันเนี่ยคนซื้อเขาก็เสียความรู้สึก ซื้อถูกขายถูกไม่มีใครว่าชนหนักมาแค่ไหนขอให้มันถูกคนก็รับได้ ครับสวัสดีนะครับเพื่อนๆนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจสยามอินเตอร์การประมูลนะครับง่ายๆใครๆก็ประมูลได้นะครับวันนี้นะครับเรามาทำคอนเทนต์ในเรื่องของรถย้อมแมวนะครับหรือการปรับสภาพรถนะครับในการเก็บสีรถทั้งคันเวลามีอุบัติเหตุนะครับเราก็เลยเชิญทางผู้เข้าร่วมเดินรายการอีกท่านหนึ่งพี่เด่น
พี่เดีย
พี่เดชสวัสดีครับพี่เดชสวัสดีครับ เชิญพี่เดชมานะครับมาให้ความรู้นะครับเกี่ยวกับเรื่องโครงสร้างของรถเวลารถที่เกิดอุบัติเหตุนะครับชนมากชนน้อยชนหนักคว่ำมีคนเสียชีวิตในรถเนี่ยอู่สีเนี่ยก็จะเป็นคนที่เก็บรวบรวมนะครับแล้วกลับมาบิ้วกับสภาพให้เป็นเหมือนเดิมโอเคอันดับแรกก่อนเลยขอสอบถามพี่เดชเข้าสู่วงการเรื่องเกี่ยวกับการทำสีใช่ไหมพี่เรียกปรับสภาพรถใช่ไหมเริ่มจากอะไรครับเริ่มมานานแค่ไหนแล้วครับ
ครับผม เริ่มมานานก็
กี่ปีแล้วทำธุรกิจนี้กี่ปีแล้วพี่
เรื่องนี้ก็เริ่มประมาณกว่าปีแล้ว
10 กว่าปีแล้วอ๋อ
ทำมาก็ล้มลุกคลุกคลานกันมาตลอด
ทำ
ขาดทุนมั่งได้มั่งอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยนักรบต้องมีบาดแผลมันต้องมีได้บ้าง <laughs> ทุกคนใช่
รวมๆ ขาดทุนมั่ง
รถเนี่ยมันแบ่งแยกเวลาเข้าไปซ่อมในอู่เนี่ยเวลาพี่แบ่งเป็นยังไงแบบทำเร็วทำช้าหรือแบ่งแบบไหนมีมาตรฐานในการแบ่ง
เบากว่างานหนักเลย
อ๋อเบากับหนักเลย
เบากว่าหนักเลยก็
เบานี่คือยังไงพี่
เบาคือจะเป็นภาษาของประกันภัยก็จะแผลอา แผลอาคือแผลขูดขีดบุบและยิ้ม
อ๋อไอ้พวกแตะนิดแตะหน่อยมีลงมีรอยขูดขีดนิดๆหน่อย
คือ รอบๆข้างๆเนี้ยไม่ได้มีการแปะหน้าแปะท้ายไม่มี
โอเค
4-5 แผลก็อยู่ที่ประมาณ2 วัน 3 วันเสร็จ
แล้วทั้งคันอ่ะถ้าทำสีทั้งคันเลยอ่ะ
ช่างเหมาก็ทำกันไม่เกิน7 วัน มีทั้งคัน
อ๋อทำสีทั้งคันไม่เกิน7 วัน
ทั้งคันเป็นกันประมาณนี้
ทำสีทั้งคันนี่มันอยู่ประมาณสักเท่าไหร่พี่
ราคาเราทำให้
ครับทำให้เต็นท์
เต็ม
กับทำบุคคลทั่วไปมันแตกต่างกัน
การที่ทำให้เต็น
มันแตกต่างกัน
ผมคิดเต็นที่ละ 1,500 เพราะว่าเขาก็ได้ไปอยู่ได้
พูดง่ายๆคือถ้าเกิดทำให้เต็นท์ประมาณ10,000 กว่าบาทถ้าทำบุคคลทั่วไปก็20,000
ก็
กว่าบาท
25,000
ธรรมชาติครับลูกค้าเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วในกรณีที่ทำรถนะครับเต็นท์เนี่ยเขาทำปริมาณเยอะเดือนนึงเขาทำเป็นร้อยๆคันฉะนั้นราคาอาจจะอยู่ตั้งแต่ 13,000 จนถึง 18,000 แต่ถ้าเป็นบุคคลทั่วไปนานๆทีไปทีคันหนึ่งทำทีเนี่ยมันก็อาจจะมา 25,000 ถึง 30,000 กว่า
รถเล็ก
อืม
13,000 รถแคป 15,000 4 ประตูก็ 15,000 16,000
อ่า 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 Fortuner เป็นไงพี่
ฟอร์จูเนอร์ก็มันไม่เกิน 16,000 รอบล่าง
ทำสีทั้งคัน
รอบล่าง
รอบล่างนี่คือไม่รวมหลังคา
ไม่รู้ราคา
ถ้าทำสีทั้งคันแล้วรวมหลังคาด้วยพี่
ถ้าหลังคามันไม่เสียเนี่ยผมไม่แนะนำ
ไม่แนะนำให้ทำใช่ไหมราคามันตก
ทำ ราคามันตก เหมือนทำคานหน้าฝากระโปรงหน้าเนี่ยราคาตกแน่นอน
ส่วนใหญ่แล้วเวลาเต็นท์รถนะครับไปทำสีครับเขาจะไม่ทำหลังคาด้านบนกันถ้าเกิดทำหลังคาทำสีหลังคาบนเนี่ยมันเหมือนรถที่มีการอุบัติเหตุมีคว่ำมานะครับราคาเวลาซื้อเข้าจะตกมากถ้าไม่มีปัญหาอะไรเขาจะพยายามใช้สีเดิมเพราะสีเดิมค่อนข้างดีอยู่แล้ว นะครับคราวนี้สีเนี่ยมันแบ่งแยกเป็นยังไงครับพี่เห็นแบบมีสีแห้งช้าแห้งไวสี 2K อะไรประมาณเนี้ย
ที่ผมใช้อยู่ก็คือ 2K
2K นี่ดีไม่ดียังไง
2K ตัวนี้ดีกว่าแห้งไว
ดีกว่าแห้งไวแปลว่ามีแห้งไวแล้วก็ 2K แล้วก็แห้งช้าตลาดมันมีหลายราคาราคานะครับมีแต่แห้งช้ากึ่งแห้งช้าใช่ไหมพี่ 2K แล้วก็แห้งช้าเลยราคา 13,000 15,000 17,000 เนี่ยเป็น
ใช้ 2K
2K ก็เป็นกึ่งแห้งช้าแต่ไอแบบไวเนี่ยอย่าไปใช้นะครับใช้ถ้าทำไปนี่
3 เดือนสิ
3 เดือนซีดอันนั้นทำถูกมาก
ถ้าทำกัน10,000 8,000
8,000 10,000 สาดสีทั้งคันเลยพอใช้ไป3 เดือนสีซีดเลยไอ้อย่างนั้นอย่าไปเอาเลยนะ
ก็แตกหมด
อันนั้นเหมือนไปย้อมแมวเขาจริงๆนะแบบทำแล้วคุณภาพมันแย่มากฉะนั้นส่วนใหญ่เต็นท์ส่วนใหญ่มาตรฐานก็จะทำสี 2K ก็เป็นกึ่งแห้งช้าซึ่งอายุมันจะอยู่นานแค่ไหนพี่
4-5 ปีกันนะ
4-5 ปี แต่มันก็จะสู้พวกแห้งช้าไม่ได้
ช่วยช้าก็ไปเลยไม่ได้เรื่องติดอยู่ได้คือความเงาเนี่ยอย่างนกแก้วเนี่ยความเงาเนี่ย
ครับ ครับ
ต่ำกว่า
อ๋อคือพูดง่ายๆไอ้รถพวกนี้ก็จะทำตามศูนย์โชว์รูมใช่ไหมพี่
ในโชว์รูมใหญ่ๆครับ
ตามโชว์รูมใหญ่ๆทั่วๆไปก็จะใช้สีแห้งช้าเลยกึ่งแห้งช้าราคาอยู่ประมาณ 13,000 15,000 17,000 แล้วพอเป็น
30,000 ขึ้น
แห้งช้า
40,000 ขึ้นรถใหญ่
โอ้โหมันก็ double ขึ้นไปเลยตีว่าเท่าตัวเลยฉะนั้นมีความแตกต่างนะครับว่าเวลาเอารถไปทำสีใช้สีแห้งช้ากึ่งแห้งช้าสีแห้งไวและรถเล็กรถกลางรถใหญ่ราคาก็แตกต่างกันไปวันนี้เราจะไม่ได้มาคุยเรื่องทั่วๆไปแบบนี้มัน basic ไปสิ่งที่เราต้องการรู้คือและไอ้รถที่เรียกว่ารถย้อมแมวเนี่ยมันเป็นยังไงพี่เด่นบอกไปแล้วว่ามันมีรถขูดขีดปกติบุบธรรมดาและอีกเพศหนึ่งคือรถอะไรครับพี่
คือประเภทหนึ่งก็คือชนหนักคือพลิกคว่ำชนหนักแบบพลิกคว่ำเลย
ชนหนักเลย แล้วถ้าชนแบบชนคานมานิดๆหน่อยๆอย่างนี้อยู่ในกลุ่มอะไร
ชนคานนี้ก็ชนคานคือแตะแผงหน้ามางี้เราก็
อยู่ในกลุ่มแรกป่ะ
อยู่ในกลุ่มแรก
อันนี้ก็ชนหนักเลย
ชนหนักเลย
ชนหนักเดี๋ยวความหมายชนหนักเดี๋ยวถามพี่เขาว่าการชนหนักมันมีลักษณะหนักมากน้อยแค่ไหนพี่เด่นมันเป็นยังไงแยกมันมีหนักมากหนักน้อยอะไรไหม
ชนหนักคือ สมมติว่าราคาชนหนักแสนขึ้นในราคาประเมินการซ่อมอะไรนะแสนขึ้นเนี่ยถือว่าหนักอะ
เรียกว่าง่ายๆการชนหนักเนี่ยก็คือการซ่อมระดับ 100,000 ขึ้นไปโอ้แต่ไอชนถึงซุ้มเนี่ยก็ยังไม่เท่าไหร่แต่ไอชนที่มันแบบบี้เลยมันยังไงพี่
นั่นน่ะซ่อม
น่ากลัว
ถามว่าซ่อมได้ไหมได้
ได้เหรอ
ได้ครับ
ชนหนักมาแล้วซ่อมนานที่สุดกี่วันกี่เดือน
ก็40 วันประมาณ40วันถึง
เดือนกว่า
เดือนกว่า
ชนหนักขนาดไหนพี่
ถึงก็ต้องยกเครื่องออกยกโครงออกเนี่ยประมาณเดือนถึง40วัน
ยกเครื่องยกโครงออกซ่อม40วันเลย
เดี๋ยวก็ 40วัน
แล้วโครงยังไงยืดหรือว่าเปลี่ยนโครงใหม่
เปลี่ยนโครงใหม่เลยอย่างแผ่นหลังคาพลิกมีฝาแผ่นหลังคาเปลี่ยน
อ๋อเอาฝาหลังคาครอบไป
ครอบไป
แล้วออก
ออกเชื่อมใหม่
เพื่อนเข้าใจใช่ไหมครับเวลารถที่มันชนหนักเนี่ยไอ้ประเภทแบบว่าตัดโครงซ้ายโครงหน้าโครงอะไรออกไปอะครับแล้วมาเชื่อมอะไอ้อย่างเงี้ยเรียกว่าชนหนักนะครับฉะนั้นราคานี่มันหวบหายไปเยอะมากถ้าเป็นรถเล็กเนี่ยก็หายประมาณ 50,000 ถ้ารถใหญ่ก็หายทีแสน 200,000เลยถึงบอกว่าไอ้รถที่อย่างเงี้ยที่มีการตัดต่อโครงสร้างรถเนี่ยก็ถือว่าเป็นรถที่ชนหนักมาตัดต่อมาเชื่อมแล้วคัสซีอ่ะ
คัสซีถ้าเป็นรถคัสซีมันมียกเส้นอยู่แล้ว
อ๋อ
หรือถ้ามันไม่มากจนเกินไปเขาดัดกันใช้ดัดกัน
เอาคัสซีเดิม
คัสซีเดิม
ไว้แล้วก็เชื่อมอะไรก็ว่าแล้วให้เพจเดิมมันอยู่เวลาไปตรวจมันจะได้มีปัญหา
ใช่
คำว่าชนหนักพี่แค่ไหนที่เขาไม่ซ่อมเลย
รถชนไหนที่ไม่เท่ากันมา
กี่เปอร์เซ็นต์ชนหนัก
80%
โอ้ชน 80% นี่คือ
คือมีคนตายอ่ะ
ไม่ซ่อมเลย
ชอบเลย
มีคนตายไม่ซ่อมไม่แน่นะพี่ชนนิดนึงหัวกระแทกตายในรถมันก็มีนะใช่ไหมชนตูดนิดเดียวกระแทกฟาดตายแต่รถไม่เป็นไร
แต่ 80% นี่ส่วนมากเขาจะคืนทุนหมดแต่อย่างประกันภัยเนี่ยก็คืนทุนเลย
โอ้ นึกออก
สมมติว่าทุน 500,000 ประกันภัยคืนให้ลูกค้าไปเลย
ครับ
500,000
ผมนึกไม่ออกเลยพี่ว่าไอ้รถที่มันชน 80% หน้าตามันจะขนาดไหนมันหนักขนาดไหน 80%
ของเราในเดี๋ยวของเรามีไม่ในลานเดี๋ยวผมจะดู
มีน่าจะมี
เดี๋ยวผมจะดูว่าคันนี้เสียหายกี่เปอร์เซ็นต์
พี่เด่นครับสภาพแบบนี้มองแล้วอย่างนี้เรียกว่ากี่เปอร์เซ็นต์โหไม่มีรังผึ้งด้วย <laughs> มีผึ้งทำรังแล้วนะจอดแค่แป๊บเดียวเองผึ้งมาทำรังเลยโอ้โหไม่น่าเชื่อเลยอย่างนี้เรียกว่ากี่เปอร์เซ็นต์ครับพี่
สภาพอย่างเงี้ย คือประมาณ 80% ถึง 100
อย่างนี้คือชนเยอะเลย
เยอะเลย
นี่เรียกว่าอันนี้คือคานหน้ามัน
คันหน้า
คานหน้านี่ไปเลยใช่ไหมพี่อย่างนี้คือไปเลยอย่างนี้ต้องเปลี่ยนหรือยังไงเปลี่ยนไปเลย
เปลี่ยนเลย ถ้าเราไม่มีอย่างนี้
อ่าฮะ
ที่เชียงกงมันมีขาย
อย่างนี้ต้องทำไมที่ต้องตัดออกใช่ไหม
ตัดออก
ตัดตรงนี้ออกเรียกว่าตัดหัวป่ะ
ตัดครึ่งคันมันจะมีมาขาย2ท่อน
อ๋อครึ่งคันคือนี่เลยเด็
ใช่คือนี่แหละ
อย่างนี้ได้เหรอ
มันมี2ท่อนบางทีมันตัดคันหนึ่ง
บางทีอ๋อตัดตรงกลางครึ่งกลางครึ่งหลังหรือถอดตัดหัวตัดท้ายแปลว่ามีตัด3ท่อนกับ2ท่อนโอเคพี่แล้วอย่างเงี้ยไอ้รถที่ชนหนักๆแล้วมีคนเสียชีวิตอย่างเงี้ยมีผีไหมเคยเจอไหม
ผีมันไม่มีเราในโลกนี้
ผีไม่มีใช่ไหมไม่เคยเจอ
มันเจอก็วิ่งหนีหมด
ไม่เคยเจอ
ผีวิ่งหนีเรา
ไม่เคยเจอไม่เคยเจอ
คนหลอกเยอะ
กลัวคนหลอกมากกว่ากลัวผี มีชนท้ายมาด้วย
ที่ถือว่ามันเข้าซุ้มยางอะไหล่เนี่ยที่ว่าหนัก
นี่ชนหนักแต่ของเราไอ้เกรดดีเนี่ยบางทีแตะนิดแตะหน่อยก็เกรดดีแล้วนะครับแต่นี่คือชนหนักมารถคันนี้ก็ราคาก็จะถูกลงไปเลยอย่างนี้ก็คันหนึ่งประมาณหลัก 2-3 หมื่นไปขายหน้าร้านก็ 400,000 อย่างนี้ซ่อมเท่าไหร่
ได้เล่ม 200,000ขึ้น
ซ่อม 200,000 ซื้อ 2-3 หมื่นซ่อม 200,000 ก็ต้นทุนเป็น 200,000 กว่าขายหน้าร้านประมาณ 450,000 กำไร 250,000
เพราะว่าตัวนี้มันเครื่องไม่เสีย
เครื่องไม่แตกนะครับเครื่องยังดีอยู่นะครับเครื่องตัวนี้นะครับยังดีอยู่นะครับเครื่องไม่แตกแต่เพิ่งจะแตกรังนะครับเอาไปดู นี่ก็ชนมาเหมือนกันอย่างนี้ประมาณเท่าไหร่พี่กี่เปอร์เซ็นต์อย่างนี้
อันนี้ก็80 ถึง 100เหมือนกัน
อ๋อเหรออ๋ออย่างนี้ก็ถือว่านั่นอีกผมนึกว่าไปทั้งแบบโอ้มันก็เยอะเหมือนกันเว้ยหลังคาอย่างนี้ยังไงหลังคาทำอะไร
ถือว่าหนัก อย่างนี้หลังคาเปลี่ยนอย่างเดียว
เปลี่ยนเลย
เปลี่ยนเลยเลาะออกดึงยางออกแล้วก็เลาะตะเข็บนี้ยกทิ้งเลย
เปลี่ยนหลังคาเลย
หลังคาเลย
แล้วหน้า
ไปตัดมาครึ่งคัน
ตัดครึ่งคันตัดอย่างนี้เลย
ตัดครึ่งคันมามันมีได้แพร่าง แล้วก็ทุบเลย
อ๋อ แปลว่ามันก็จะมีรอยเชื่อมตรงนี้
ใช่จะมีรอยเชื่อมตรงนี้
อย่างเงี้ยครับเพื่อนๆมันก็จะมีรอยเชื่อมตรงนี้ประมาณตรงนี้
ตัดเลยอย่างนี้ตัดทิ้ง
ตรงไหนพี่ตรงนี้ป่ะ จุดนี้ป่ะที่ผมชี้ตรงกลางป่ะ
ครับผมตรงกลาง
อ๋อมันก็เชื่อมเข้ามาหากันแล้วก็ทำสีแปะไปอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ครับต้องระมัดระวังนะครับถ้ารถเล็กๆเนี่ยก็จะอย่างที่บอกไว้ก็เวลามันโดนอะไรขึ้นมามันก็จะถึงตัวนะครับเนื่องจากว่าน้ำหนักตัวน้ำหนักคือโครงสร้างมันเบาจะไม่เหมือนรถยุโรปนี่แผนเล็กนี่ขูดขีดอย่างนี้ธรรมดาอย่างนี้ทำไม่กี่บาท1,000 1,500 2,000 3,000อยู่ประมาณนี้นี่แผลเล็กน้อยซึ่งมีเยอะแยะอย่างนี้ไม่เกี่ยวโครงสร้างนะครับสบายๆประเด็นคือไอ้คำว่าย้อมแมวหรืออะไรเงี้ยมันจะไม่มีคำนี้ถ้าเขาขายรถที่ชนหรือคว่ำในราคาที่ถูกต้องถูกราคาเหมาะสมไม่ใช่ขายในราคาที่เป็นราคารถสวยมันไม่สามารถเอารถชนหนักกับรถสวยมาขายในราคาเดียวกันเนี่ยคนซื้อเขาก็เสียความรู้สึกซื้อถูกขายถูกไม่มีใครว่าชนหนักมาแค่ไหนขอให้มันถูกคนก็รับได้ผมที่ทำคลิปมานี้มาเพื่อจะได้บอกเพื่อนๆเนี่ยครับบอกเพื่อนๆกับพ่อค้าผู้ประกอบการทุกท่านนะครับว่าถ้าเราซื่อสัตย์กับลูกค้าดีบอกดีไม่ดีบอกไม่ดีวิ่งเยอะบอกวิ่งเยอะวิ่งน้อยบอกวิ่งน้อยชนหนักแค่ไหนบอกเขาตรงๆผมว่าค่อนข้างโอเคกว่าฉะนั้นรถจะย้อมแมวไม่ย้อมแมวเนี่ยมันขึ้นอยู่กระบวนการว่าผู้ขายได้ให้ข้อเท็จจริงกับผู้ซื้อมากน้อยแค่ไหนผมหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับผมขอตัวลาไปก่อนยังไงฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ถ้าเห็นว่าข้อมูลมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับแล้วขอบคุณพี่เด่นมากนะครับที่มาให้ความรู้ในเรื่องของรถปรับสภาพนะครับในเรื่องของการบิวบูรณะในเรื่องอู่สีต่างๆนะครับก็เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับขอบคุณมากครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีนะครับผมเอ็มนะครับจากสยามอินเตอร์การประมูลเนื่องจากว่าในช่วงนี้นะครับสภาวะเศรษฐกิจที่ไม่ดีนะครับผมเห็นว่ามีรถนะครับที่ถูกยึดจำนวนมากดังนั้นนะครับลูกค้าท่านใดต้องการเปลี่ยนรถคันใหม่และไม่รู้จะหาผู้ซื้ออย่างไรท่านสามารถส่งรถเข้าประมูลกับที่สยามอินเตอร์การประมูลได้หรือท่านต้องการจะขายรถเราก็มีบริษัทในเครือนะครับสามารถซื้อรถกับท่านได้ในราคาที่ท่านพอใจสำหรับท่านใดเนี่ยครับที่ต้องการนะครับทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องรถมือสองทางบริษัทสยามอินเตอร์การประมูลนะครับมีโครงการ for Pan ให้กับเพื่อนๆและมีการอบรมแนะนำวิธีการขั้นตอนต่างๆที่ท่านจะทำรถมือสองอย่างไรให้ประสบความสำเร็จแถมจะมีวงเงิน for pan สำหรับท่านใดที่ต้องการเปิดเต็นท์รถและสำหรับท่านใดเนี่ยครับที่ต้องการรถนะครับ เรามีบริการจัดไฟแนนซ์นะครับไม่ต้องดาวน์ออกรถได้เลยออกรถ0 บาทผ่อนเป็นระยะเวลา 8 ปีฉะนั้นท่านใดที่ต้องการซื้อรถในราคาถูกสามารถติดต่อเราได้ที่เบอร์ 02-119-7111 หรือติดต่อที่ line @sia.co.th เรียนเชิญนะครับที่สยามอินเตอร์การประมูลง่ายๆใครๆก็ประมูลได้นะครับ